สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Tom and Jerry กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเป็นเจอรี่นะครับผมหนูนั่นเองนะครับผมผมบอกแล้วว่า ผมไปฝึกมาแล้วนะครับผมในการเล่นในคอมนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะได้อยู่นะ <laughs> ก็ได้อยู่ก็มาเด้เออประมาณนั้นนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเจอรี่เอ่อผมจะมาเล่นเจอรี่ธรรมดานะครับผมผมจะทุบไปตีนพองเลย ผมมีการ์ด S อยู่การ์ดหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่ามันเอ่อดีหรือเปล่าแต่แต่แต่มันเป็น S ก็ย่อมดีใช่ไหมนะ อาจจะไม่ดีก็ได้นะครับผมเอาล่ะมาเล่นกันเลยดีกว่า ผมว่าเจอรี่ก็นั่นแหละครับผมหาห้องนานๆไปเลยอ่ะมา เลือกหนู ไม่ต้องมาบอกให้กูเปลี่ยนตำแหน่งกูไม่เปลี่ยนกูจะยืนยันคำเดิมว่ากูจะเล่นเจอรี่ เอาล่ะครับผม เฮ้ยเอาโหยห้าวิไม่อยากจะเชื่ออะไรกันครับเนี่ยมันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆนะครับผมโอ้โห มึงอะไรครับเนี่ยเฮ้ยกดสิครับผมห้าวิเลยนะ ห้าวินะอุตส่าห์ห้าวิเลยนะแป๊บเดียวเองนะ เฮ้ยแมวไม่พร้อมก็อย่ากดเดที่หลังอ่ะโธ่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้เวลาหมดปะโธหาห้องใหม่อีกแล้ว ห้าวิ คราวนี้ห้านาทีไปเวน อ้าว เฮ้ยกูล้อเล่นเฮ้ยกูล้อเล่นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ยี่สิบหกวินะครับอืมดีเหมือนกันเฮ้ยคนนี้มีกรอบดูเหมือนจะเท่นะดูเหมือนจะเท่นี่รางวัลอะไรเนี่ย รางวัลฮอลลีวูดโอ้ยอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ มันคือหนูอะไรวะเนี่ยทุกคน พ่อมด What the heck ว้าว ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เหลือเชื่อ เฮ้ยมึงเด่นมากเลยว่ะ เท่จัดๆเลยว่ะ skill มันทำอะไรได้วะไอ้ตัวนี้ไล่เวทเหรอโอ้โหทอมทอมมึงโดนเวทมนต์แน่เวทมนต์ดำปีศาจอ่ะมึงโดนแน่มึงโดนแน่โอ้ยย่า เอาเรื่อง เจอรี่เรามาดีครับผมเจเจอรี่ฝั่งเรานะครับมาดีมากเจอรี่เรามาแบบว่าโอเคเลยให้มันแบกตัวเดียวพอนะครับผมไอเนี่ยแหละนะครับผมเราเล่นเจอรี่ธรรมดากันหมดเลยเนี่ยสามคนปะโถ โอ้โหทอมธรรมดาด้วย น่าจะเฉยๆแหละปะโถ เฮ้ยย่า motherfucker โคตรเท่เลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อะไรครับเนี่ย เอาล่ะครับผมเกมเริ่ม กดยานไปเลยเจอแมวไปหนึ่งที ฮึบ
The cat is on site.
เอาไม่เจอว่ะ ดีเหมือนกัน เฮ้ย หาก่อนหา อี เอ็กซ์ พี ข้างบนนี้มียานะครับเราจะไม่ให้แมวกิน <laughs> แล้วรูปทอมจูบ จูบเจอรี่โอ้ <laughs> โอเคโอเคเป็นเพื่อนกันโอเคข้างล่างมันเช็คแล้วนะครับ ผมจะไม่ลงไปข้างล่างเด็ดขาด เฮ้ย ปัดโท เอาเพื่อนมันลงไปแล้วครับผมมันไม่เป็นไรนะ น่าจะโอเคแหละ เฮ้ย อี เอ็กซ์ พี มันได้กันหมดแล้วว่ะ เอาว่ะครับผม แล้วแมวมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยแมวมันอยู่องค์นู้นเลยครับผม เรียบร้อยมึงตายไหมล่ะเพื่อน โอเคโอเคจุกอยู่ครับผม เอาล่ะเราก็เช็คดูก่อนแถวนี้มันมีอะไรบ้างคุณผู้ชมคิดว่าถ้าผมปิดประตูแล้วผมก็ให้เพื่อนโดนตีตายแล้วผมก็ย้อยของเพื่อนมันมา มันจะเป็นยังไงวะมันก็เท่ไปอีกแบบนะ แต่ผมจะไม่ ทำงั้นแน่นอนเอ้า
Move out and grab the cheese.
มัวแต่พูดไม่ได้ทำหาอะไรเลยปะโถเอาล่ะอัพอัพมาโอเคไปก่อนเลยเพื่อน อ่าโอเคตรงนี้น่าจะไปได้ แล้วกูเข้ามาทำไมข้างในวะเนี่ยโอเคน่าได้อยู่ทอมมันยังไม่มา อ๋อมันคือเจอรี่นักมายากลนี่เองโอ้โหแต่เป็น skin เฮ้ยยะ เท่ว่ะ เจอรี่นักมายากลนี่มันเก่งนะครับ ผมว่ามันเก่ง
A teammate has been caught.
มากๆเลย นะครับมันเลยแพงนะครับผมประมาณนั้น เฮ้ยไปเลยเพื่อนบูเลย ไปแล้วไปแล้วโอ้โหมาอย่างเท่เลยว่ะเพื่อนหวัดดีหวัดดี เอาล่ะไอ้ทอม มึงได้แค่ตัวเดียวไหลเวนเฮ้ยไอ้
Teammate has been tied to a rocket.
ไอ้สไปค์มึงเกินไป โอ้โหผมก็วิ่งสะเพลินไม่กลัวสไปค์โถไม่ใช่ทอมแล้ว เอาทุบ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ทุบมันไปที เออ
A teammate has been tied to a rocket.
อะไร ปะเนี่ยเมื่อกี้นะมันงงไปหมดละ ช่วยไป
Teammate has been rescued from a rocket.
ไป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 
A teammate has been tied to a rocket.
ทุบไปทุบไปทุบไป ช่วยไปช่วยไป
A teammate has been rescued from a rocket.
ผมขอแจกันแจกันแมวล้มเลยสไปร์นายเป็นอะไรคน นายทำเกินไปสไปร์โอ้โหเพื่อน นั่นไงทอมมันมาเลยสไปร์เอ้ยสไปร์ตื่นแล้วสไปร์ตื่นแล้วโอเค กูมีแจกันนะเฮ้ยโอ้โหเอาว่ะทอมเอาเรื่องอยู่ทอมเอาเรื่องอยู่ทอมเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ นี่โดนไปทีเวน ดิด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  รัวมากรัวมากจากวันนี้ผมรัวมาก ปล่อยเมาส์ปล่อยทุกอย่าง เพื่อ spacebar คนเดียว เพื่อ spacebar คนเดียวเพื่อ spacebar คนเดียวเพื่อ spacebar คนเดียว ดีเหมือนกัน โอ้โหกูเหนื่อยอีกแล้วกูเหนื่อยอีกแล้ว ทอมดูเหมือนจะเล่นเป็นนะครับเฮ้ยเฝ้าอย่างงี้ไม่ได้นะเออไม่ดีนะ เออผมว่าไอ้หนูนักมายากลแม่งเล่นไม่เป็นว่ะทุกคน อะไรครับเนี่ยอ้าวมันเหมือนมันเออเท่าไหร่เอออยู่นะทอมอะทอมมันเอออยู่นะ เออโดนปลาไปทีนึง เฮ้ยเจอรี่มึงมีค้อนนี่มาทุบดิทุบตีมันดิทุบตีมันดิทุบดิ เออเออเฮ้ยเมื่อกี้ผมโดดทุบอย่างเท่เลยนึกว่าทอฮะ What the heck และมึงไม่ช่วยกูเลยนะ ไออัศวินไอไม่ใช่
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ไอนัก มายากลเนี่ย กูละงงว่ะ skill มึงทำอะไรได้วะฮะ เออ แล้วผมทำไมต้องโดนตลอดเลยวะ ไม่เข้าใจวะ แล้วมึงมาแขวนอันอื่นมึงมึงคิดผิดละไอเวน เฮ้ย ขอบคุณกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยขอบคุณ แล้วเลือดไม่เพิ่มวะ เอาละผมขอกินเค้ก หวังว่าเลือดจะเพิ่ม ปะโท โอ้ยกระต่ายน้อยมันมาช่วยดีเหมือนกัน เฮ้ย เอาชีสมา เอาชีสมาให้กู ชีสมาให้กู ชีสมาให้กู
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เอาชีสมา เอาชีสมา เอาละไปเลย เพิ่ม speed boost เออ ไปเลย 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 ฮึบ โอ้โห และชีสอยู่ตรงนี้ด้วย ยากหน่อย ยากอยู่เหมือนกัน เอาละผมดันเลย
Pushed a wedge of cheese through.
ผมดันเลย ไปเลย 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 ผมจะดันเสร็จแล้ว ผมจะดันเสร็จแล้วเพื่อน
A teammate has been tied to a rocket.
สู้สู้ สู้ เปิด skill ก่อน skill ให้เพื่อนได้ไหมเนี่ย โอเค ช่างแม่ง ดันไปก่อน
The wall crack has
skill ให้เพื่อนเลย ไปเลย แล้วประตูอะไรไปเกิดตรงนั้นวะน่าแมวมันโซนอยู่อะโหล ประตูทำร้ายจิตใจ เกินประตูทำร้าย
Teammate has been rescued from a rocket.
จิตใจเกิน อะไรครับเนี่ย โอเค ผมกำลังไป ผมกำลังไปกำลังไปกำลังไป คุณหญิงครับผม คุณนายใจเย็น เอาละครับผม ก็มาดิครับแมว ก็มาดิครับ ก็มาดิครับแมว ก็มาดิครับแมว ผมทำลายประตูอย่างเดียวเลยอะ อืมไปทีนึงไอเวนเอ้ยมันตีทีเดียวล้มปะโท เมื่อกี้กูก็ไปแลกปะโท
A teammate
นี่แข่งไปเวนแข่งไปเวนแข่งไปเวน เอาละ เอ้ยปะโถไม่ได้ เฮ้ย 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 เปิด เปิด เปิดนี่ เปิดตู้เย็นไปดิ เปิดตู้เย็นไปดิแมว เปิดตู้เย็นไปดิแมว มึงมา มึงขึ้นมา มึงขึ้นมา เดี๋ยวกูทุบตีนพอง เดี๋ยวกูทุบตีนพอง โอเค What the heck โดนอะไรวะ อ๋อ โดนคุณนาย เฮ้ย กูปาผิดฝั่ง เออปะปะแข็ง แข็งเฉย ทุบตีนไปอีกที <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย แมวตอนแรกเหมือนเขาจะมาดีนะ อยู่ดีเขาก็นั่นแหละ เป็นเงี้ยแหละ เอาละ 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 สักทีไปทอม แล้วมึงปาใส่ ปาผิด ปาผิด ปะโถโทษที โอเค โอเค
A teammate has been caught.
ช่วยทำลายหน่อย เจ้า เจ้ากระต่าย โอเค มันมีกระต่ายช่วยทำลาย เอ้ย ใกล้พังแล้ว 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 อีกนิดเดียว ไปเลย วู้ อะไรครับเนี่ย มันวุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ยครับผม โอเค เป็นไง โอ้โห แต้มใครเยอะสุดครับ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย นี่ผมเยอะสุดเหรอเนี่ย โอ้โห มันเก่งซะเหลือเกินว่ะ มันเก่งซะเหลือเกิน คุณดูนักมายากลยังสู้ผมไม่ได้ ผมยังแต้มเยอะสุดเลย เออ นี่เราแต้มน้อยกว่าทอมอีกวะเนี่ย โอเคผมก็นั่นแหละครับผมสำหรับการเล่นเจอรี่ของผมก็ เอ็ม วี พี ไปเด้นะ เออ เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เสีย สกุสกุส